ค่ะก็ตอนเช้าเช้าเอ่อคุยเช้าโชว์เราก็ชัดเจนเลยว่าเป็นเรื่องของการคุยตอนเช้าแล้วก็มีโชว์แต่คุยแบบไหนมันมีทั้งคุยเรื่องประเด็นแซ่บประเด็นฮอตที่มันเกิดขึ้นเราดึงคนคนนั้นเข้ามานั่งคุยนะคะแล้วก็มันจะมีประเด็นข่าวดังข่าวฮอตโซเชียลออนไลน์หรือแม้กระทั่งดาราที่เกิดขึ้นมีบันเทิงด้วยนะคะแล้วก็มีโชว์โชว์ที่ว่าไม่ใช่โชว์แค่เอานักร้องมาร้องเพลงแต่เป็นโชว์ talent ได้หมดทั้งหนึ่งคือคนที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงหรือ ชาวบ้านคนดูที่อยากจะโชว์เราก็ดึงมาโชว์ต่างประเทศโชว์น่าสนใจเราก็เอามาโชว์คือโชว์ได้หมดพี่ๆนักข่าวสนใจมีความสามารถพิเศษก็มาโชว์ในรายการได้เหมือนกันค่ะนะแล้วก็จะมีโครงการที่ช่วยเหลือผู้คนนะคะเวลาที่มันเกิดอุทกภัยหรือโน่นนั่นต่างๆเราคิดว่าเราอยากเป็นในเมื่อเราเป็นเป็นสื่อรายการเช้าใหญ่แบบนี้เราอยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือคนด้วยค่ะมองว่าเป็นแบบนี้
ทางช่องวัน
เป็นความฝันที่ฝันไว้นานมากแล้วค่ะที่อยากกลับมาใจจะขาดแล้วค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าวันนี้ฝันที่เป็นจริงแล้วแล้วเหมือนได้กลับไปหาพ่อค่ะ เอานี้มันเรื่องจริงอ่ะมันยี่สิบปีแล้วอะค่ะใช่ไหมเหมือนแบบเราได้กลับมาอยู่อยู่กับพี่บอยแล้วนี่ก็คือเป็นอะไรที่แบบ มันมันไม่ได้มันไม่ได้แค่ว่าเรามีมีช่องอยู่มีรายการที่ช่องมันคือการทำอะไรบางอย่างให้กับคนที่เรารักดังนั้นมันมันมาด้วยความรักนั้นมันคือการทำงานที่เต็มที่
พี่บอยมีส่วนร่วมอะไรกับรายการนี้
คือมีส่วนร่วมอะไรเหรอครับคือคือจริง ๆ แล้วเนี่ยคือต้องบอกประวัติก่อนว่าจริงๆผมกับส้มเนี่ยโอ้โหรู้จักกันมา ยี่สิบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับเขาเล่นละครเวทีเรื่องแรกของผมคือวิมานเมืองตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะฮะแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็เห็น พัฒนาการของเขาในการทำงานประสิทธิภาพของเขาความสามารถของเขาต่างๆ ในความเป็นโปรดิวเซอร์ที่ที่เก่งมากแล้วก็ทำรายการเช้ามาได้หลายปีทำรายการสดเช้าๆมาได้หลายปีพอวันหนึ่งได้ได้กลับมาเจอเขาอีกทีแล้วก็บอกเฮ้ยส้มทำอะไรอยู่ ผมก็ชวนเขาเลย นะฮะบอกว่ามาทำอะไรด้วยกันไหมสักพักหนึ่ง คุณเธอก็
ค่ะ
วันนี้เปิด
มาค่ะ
มาจริง <laughs> กล้าชวนและกล้ามา
วันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรอีกเพิ่มเติมไหมครับพี่
เอ่อก็คุยกันนะครับมันผมผมว่ามันเป็นคงเรื่องของรายละเอียดนะครับเพราะว่าว่าจริงๆแล้วในในเรื่องของของเช้าเนี่ยสิ่งที่ผู้คนอยากจะเอ่ออยากจะดูแล้วก็ให้ความสนใจเนี่ยมันก็คืออะไรเกิดขึ้นนะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเอ่อโอเคเรามีข่าวก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้มันจะตีประเด็นมากขึ้นอาจจะเจาะลึกมากขึ้นหรือ เป็นอีกมุมหนึ่งในมุมสนุกสนานในมุมที่ไม่ได้เครียดแล้วก็ดูแล้วก็คือเอ่อไม่ตกเทรนด์
ใช่
นะฮะแล้วก็ใครน่าสนใจใครอะไรยังไงหรือแล้วรวมทั้งมีโชว์มีอะไรต่างๆด้วยผมว่ามันเป็นวาไรตี้ที่
มีครบอะค่ะมีครบ
ที่ ครบสมบูรณ์แบบสำหรับตอนเช้า
ค่ะ
มากหลายๆช่องทางจุดแข็งของเราคืออะไรคะ
อะไรนะคะขอโทษที
อย่างรายการเช้ามีหลากหลายช่องอ่าจุดแข็งของเราคืออะไร
มีเยอะครับพี่ส้มจุดแข็งของเรา
จุดแข็งของเราก็คือหนึ่งเรามีทีมพิธีกรที่น่าสนใจนะคะสังเกตว่าเราเรามีพิธีกรที่ จัดรายการได้แน่นอนเก่งแน่นอนสี่ท่านแล้วมีพิธีกรที่ไม่น่าจะเป็นพิธีกรได้แต่เป็นพิธีกรได้ คนไม่คิดว่าบัวขาวจะเป็นพิธีกรได้แต่เขาอยากทำและส้มวันที่ส้มเคยร่วมงานกับเขาแล้วส้มเห็นว่าว้าว บัวขาว ทำไมคุณ มีเสน่ห์อย่างธรรมชาติโดยที่คุณไม่ต้องพยายามนั่นคือสิ่งอะไรที่เราต้องการในทีวีเราต้องการดูการสนุกการที่ทำให้คนดูหัวเราะโดยที่ไม่ต้อง acting ออกมามันเป็นตัวเขาเองแล้วเราเราโชคดีมากที่เราได้เขาว่าเรามองว่ากับตัวคอนเทนต์เองนะคะที่เราคร่ำหวอดในวงการมาส้มทำมาสิบสี่ปีแล้วแล้วทีมก็ทำมามาเยอะมากเราเรามีวิสัยทัศน์ที่รู้ว่าเราจะทำอะไรให้มันดังเราจะทำอะไรให้มันสนุกและแน่นอนก็คือความแข็งอีกอย่างหนึ่งคือเราได้ช่องวันซึ่งเป็น top ไฟว์ของเรตติ้งนะตอนนี้เรามั่นใจว่าเราไปด้วยกันเรา เราเราพุ่งไปแน่นอนค่ะ
อย่างความมีในการรายการคล้ายเดิมหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับ
มีความต่างจากตรงจุดตรงที่มันเป็น
เจ้าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
มีมีมีความต่างต้องตามไปดูหรือเปล่าบอกหมดเดี๋ยวก็ไม่ดูแล้ว <laughs> มีวันที่สี่กรกฎาคมต้องคอยดู มันจะใหญ่ขึ้นมันเป็น big show บอกได้เลยมันเป็น big show มันเป็นฝันที่เราอยากทำ
พี่ส้มค่อนข้างมั่นใจถึงเรตติ้งถึงแบบกระแสต่างๆมากๆเลย
พี่ส้มค่อนข้างมั่นใจแล้วก็มั่นหน้านอกจากมั่นหน้าแล้วพี่ก็มั่นใจในตัวเองด้วยบางทีมั่นหน้าก็ไม่ค่อยน่าไม่น่าจะมั่นแต่ก็มั่นอันนี้ก็มั่นใจค่ะเพราะว่าการที่เรามั่นใจก่อนปุ๊บมันเกิดขึ้นถ้าเราไม่มั่นใจมันจะไม่เกิดขึ้นดังนั้นส้มมั่นใจแน่นอน
มีโชว์เยอะขนาดนี้ประมาณกี่ชั่วโมงกี่โมงครับแบบ
ค่ะ อะไรนะขออีกทีนะ
มีโชว์เยอะขนาดนี้
กี่โมง
เนื้อหารูปแบบรายการประมาณกี่โมง
อ๋อเจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
แต่ครบอิ่ม
ใช่ครบอิ่มเพราะว่านะตอนนี้ถ้าดูเร็วยาวคนสมัยนี้ก็ไม่ค่อยชอบดูเนาะนะอย่างในอินเทอร์เน็ตนะเราดูใน YouTube เราดูอะไรยาวๆเราก็ไม่ไหวแล้วนะคะส้มมองว่าส้มสามารถที่จะย่อยให้มันอยู่ในช่วงสั้นๆแล้วมันน่าสนใจแล้วครบประเด็นตรงนั้นได้มากกว่า
แต่ที่สำคัญมีทุกวัน
ค่ะ มีทุกวันค่ะ
นะครับมีทุกวันเราขยายผลต่อได้ในวันรุ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับ เอ่อผมผมผมคาดหวังความสนุกผมคาดหวังเอ่อว่าผมจะได้ยินอะไรที่ผมไม่เคยรู้แล้วก็โอ้มีอย่างนี้ด้วยแล้วก็เอ่อมีความต่อยอดมีความอะไรยังไงไม่หรอกครับแต่ว่าจริงๆสิ่งที่ผม มันไม่ใช่แค่คาดหวังแต่ผมมั่นใจเพราะว่าเพราะว่าส้มส้มเป็นคนที่สนุกและส้มเป็นคนที่คิดนอกกรอบ นะครับและนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าจำเป็นมากใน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 สังคมปัจจุบันนะครับคนคนคนจะเบื่ออะไรเดิมๆนะฮะเอ่อแล้วแล้วส้มเขาเป็นผมก็ผมก็มีโค้ชกับเขา <laughs> ผมเรียกเขาว่าส้มบ้านะครับ <laughs> มานานแล้ว
จริงค่ะจริง
นะฮะแล้วก็เขาก็ยังเขาก็ยังบ้าได้อยู่นะฮะบ้าในทางที่ดีครับบ้าในบ้าในทางดีแล้วก็คือความสนุกสนานนะครับความครีเอทีฟของเขาการพัฒนาการไม่หยุดนะฮะแล้วก็การการนอกกรอบของเขาเหมาะมากกับกับกับยุคนี้ครับ
ถึงแม้จะ ถึง ขอบคุณมากค่ะพี่
พี่ต้องฝาก
ฝากหน่อยละกัน
ฝากขอให้ชมรายการนะคะสี่กรกฎาคม วันอังคารนะคะ
เริ่ม
เจ็ดโมงเช้าขอให้เปิดมาที่ช่องวันสามสิบเอ็ด คุยเช้าโชว์รับรองคุณจะมีความสุขคุณจะฟินคุณจะแบบว้าว นี่คือรายการเช้าเหรอนี่มันคือรายการเช้าเหรอมันไม่น่าจะเป็นรายการเช้าแต่มันมาอยู่ในรายการเช้าทำไมมันสนุกอย่างนี้ทำไมมันดูแล้วมันฟินแล้วมันมันมันอย่างนี้ต้องรอตามต้องรอตามดูจริงค่ะส้มบอกส้มส้มงจัดเต็มอ่ะ
ค่ะ
วันที่สี่กรกฎาคม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้ดูกันทั้งประเทศนะคะ
<laughs>